เล็กหน่อยอาบน้ำแล้ว
สวัสดีจ้า
บ่อาบแนะนำอ่ะ
โอ้หัวตะตื่นบ่ดิ
ล้างลงคอไปโหลด
นี่พ่อ ปาด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้
อืด
จะทายไม่เห็นอะไร
ว่าเขาไปทำ
สภาพงาน
จะถ่ายครับ
ก็อีกมาอีกเดี๋ยวอีก
ป้าเป็นไงเป็นแต่แสบ
เดี๋ยวนั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวแม่ใส่ข้าวให้
เขาจะบอกว่าผมใส่เสื้อตัวเก่านะ
ต้มหมกหอย
อืม
ผมอาบน้ำ
หม้อนี่แหละเอาออก
ผมว่าเศร้าอยู่
ฮะรับไปตอนไหนกับบ่รู้
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องวีรุ่นสื่อ
โอ้ตายตาย
เอา <laughs> รออยู่หำ
นี่ ขอบคุณคุณแม่พี่อาจารย์เดียนะครับทำกับข้าวให้กินใน
ก็เลยคิดเลย
แม
วันนี้ครับขอบคุณคุณพ่อเลยนะครับ
น
ค่ะ
พ่อดูแลอย่างดีพ่อแม่ดูแลอย่างดีครับ
เอาลูกอ่ะ
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ้าว
เอา
พบกับช่องน้องมานะนะคน Official
ฝากถือเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
ฝากถือเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
จะเข้า
อย่าพึ่งแม่แม่มาอยู่ตรงนี้ก่อนแม่ไอ้แคทมาถ่ายรูปไปดู
อ่า
ถ่ายรูป
โอ้ยแม่สภาพนี่นะ
นี่
เอาไหน เอาตรงไหน
เออตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว
เอาถ่ายรูปด้วยนะ
ไป
อ่
ไปก่อน
นี่ให้เห็นนี่ไงให้เห็นแบบกับข้าวด้วยนี่แม่
า ข้าวก็อย่างนี้แหละ
โอเค
อืม
อันหนึ่งสอง
จะถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปนะ
โอเค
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 อ่า
ขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่ชายด้วย
ไม่ได้เจอแต่พักเนี่ย
อ่า
เบียร์
ฮะบ่แซ่บบ่เดี๋ยว
อืม
บ่ขึ้นบ่ฝันว่าสิได้มาบ้านเพิ่น
จืด จืดได้ยังไง
เออ
เพราะว่าน้องมานะไม่บ่ได้สนิทกับอาจารย์นักดนตรี
อืม
บุญหลายสาย
มาหรอ
อันนี้ก็สนิทละล่ะ
ยาวจะได้มาพอกัน
เงื่อนไอ้นางดนตรีมันหมดบานหรอก
แม่นครับ แม่นบ่
มันหมดวงหรอกมันไม่ได้นางดนตรีจะใครแน่
มาโลดมีโอกาสละมาโลดเนี่ยต้อนรับเสมอ
อยู่ไกลอยู่ไกล
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
แซ่บเนาะ
อย่าย่อเราไหลแสบกับบ่แสบพัดแล้วเนี่ย
บอก
แซ่บแซ่บ
ผู้วางสั่นเขาว่าแซ่บอยู่
ก็ใช่เลยบ่
เขาบอกตามมารยาท
อ่าครับ
อร่อย
แต่ทำนั่นล่
อืม
ครับกินเลย
ะ
แต่ปรุงกับปลาทูนี่
อะไรวะ
เอ
แหละมันบ่ได้ปรุง
๊
กินอะไร
มาแล้ว
นั่นเดียว
บอกหักเนาะ
ไอ้
กิน
อะไรวะ
กินยี่ห้อเดียวกันบ่คือเมาเด็ก
ไม่ได้กินปลาทูแบบเนี้ยนานมาก
ยังก็
กินยี่ห้อเดียวกันบ่คือเมา
มีลวกลวกผักด้วย
อืมเลือกผัก
ปวดหัวบ่
ไอ้ดู
ผมบ่บ่ปานใด
ฮะ
ปวดหัวบ่
ไอ้วินลงเลย
ตึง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 เนี่ย
ไอ้สามารถนอนต่อได้เลยตอนนี้
อีหลายแท้
ฮะ
อะไรง่วงนอนเหรอปวดหัว
ง่วงง่วงง่วง
อืม
นอนน้อย
นอนหน่อย ครับผม
นอนน้อยแต่กันนะ
แซ่บแซ่บหลาย อุ้ยอาบน้ำยังไงตอนแรกตื่นมาตอนแรกจะตื่นมาอาบน้ำไม่ใช่เหรอ
บ่อาบเลยบ่ให้อาบไปเขาอ่ะ
ไม่ได้อาบมากินข้าวก่อนมาเจอกับข้าวแม่ซุยก่อน มาแม่
หอยจุ๊บด้วย
เนี่ยปัดหู
มีหอดคนกอบ
เอาข้าวอีกไหมลูกไม่เป็นไร
รูป ตอนซอยจุมาให้ยก
อืม
ตอนซอยจุเรายกอัน อันแก้อันแก้ข้าวไหมเอฟซีไหม
เฮ้ย
ว่าเร็วอยู่เร็วรีป่ะ
อะไร
หักเนาะกันได้ยกวะนะกันเนาะขากันได้ยกวะนะว่าเร็วรีป่ะ
เฮ้ยคนดูเจ็ดพันแปดพันเลยนะของผมอ่ะไอเต๋ากินซอยจุอ่ะ
ใจจั่ว เร็วครับได้นั่งกับโตไหม
อืมบวกแก่ข้าวเหรอ
อืม
อืมมื้อแก่ข้าวอยู่บ่นี่
ใช่ค่ะ
อืมย่านแล้ว
แซมแซมไปด้วยไหมเนี่ย
ฮะ
ไปปะ
ไปไหน
น้ำลูก
ฮะ วันนี้เหรอ ตอนเนี้ย ไม่ไปครับ นอนนอน
ไป ไอ้
อืม
ไปไป
ไปเบิ่งว่าเขาจะหนีกันไหนนะ
เมื่อไหร่
มื้อนี้แหละครับ
ไปไหนย่ามไหน
เอ้า
นี่แหละกินแล้ว
ก็ตามน้ำแล้วก็
บอกไปบอกไปขอตัว
ไม่มาขอตัวจั่งใด
อีหลีอีหลีไอ้นอนตัวพักผ่อนไป
อ้ายสิเสียดายเดะ
บ่เสียดายหรอก
เสียดายเด้
ไอ้ต้องการนอนมากที่สุดเลย
เห็นไหม
นั่งนุกบ่ไปใส่ไปนั่งนุกไปเลยไปเลยไปไปพระสวดมนต์อยู่นะ
ฮะ
ไปพระสวดมนต์อยู่
เราต้องสู้ต่อด้วย
อืม
มันมากินส่ำนี้มาหงมาแห้งอิหยังอู
เอาละน้องน้องชายเอาละ
นะมันสิบอกยัง
อย่าดีอย่าเก่งหลายเต๋าเอ้ยกินน้ำโคกอ่ะ
โอ้น้ำโคกฮะ
เมื่อเช้าเราเอ็มเรานอนกี่โมงบ่ายโมงปะ
เอ้า
ง่ายใบทอง
บ่ายสองปะโอ้โห
เดี๋ยวอันสิบอกยังมันเดี๋ยวหยัง
มันว่ากินนำแหน่
นั่นหลายสิบอกอันเกี่ยวหมด
มันว่าเต๋าเพื่อนเต๋าเพื่อนอืม
อืมเอามามาเดี๋ยวเขา
นั่นเห็นไหม
เออฮู้อยู่
ดาวใส่ไฟ
มันหัวได้ตอบสนองไอ้อะไอ้บอกน้ำมันเบิดมือวันคนเดียวมือ
เออ
มือสองไอ้บอกน้ำมันเบิดมือ
วางไหน
มันบอกมาใหม่เลย
บ่เออมันย่างหนีผมอะ
เออมันอย่างนี้ไหม
มาฮอดมันย่างหนีเลยแหม
มันเริ่มหู
มันสื่นจำแรง
เรื่องอ่ะ
หนึ่งวะ
โอ้ยหิวเข่าวบักคัก
เฮ็ดหน้าเออๆมันนี่
นั่นเป็นบาร์ติ้งตองบ่
มาจากกล่อง
เออ
เพียงคน
อ้างเอามัดมือ
เอ้ามาตอนแรกมันก็ไม่เห็นเห่าเลย
อืมเราตื่น
เฮ้ย มันไม่เห่าไง
มันหัวแต่ฟื้น
แต่ก่อนมันเห่า
เจเต๋าเหรอคล้ายๆเต๋า
ตอนแรกเขาย่างมา
ยิ่งมันเห็นเพื่อนมันอย่างแบบเขาอย่างเงี้ยมันจะเห่าทุกวันเลย
ย่างนี้ข่อยเสียไหมว่าจะไปหยอกมันมา
ก็ลงเต๋าได้อาบน้ำมาตอนนั้นอ่ะ
อาบอาบบังคับอาบหน่อย
โอ้กอาบซุมื้อนั่นแหละ
โลกิมเข้าเบิดแล้วบ่
บอกไหม
โลกิมเข้าเบิดไป
โอ้กอาบซุมื้อแหล้วครับ
อร่อยมาก
ตัวนี้ก็พัดพักมีแต่พัก
เบิดสุคนเลย
มีแต่บักแตง
เบิดสุคนเลยเนาะ
เอาเลย
บ่ได้เราบ่ได้ไปตลาดนี่
ไม่สำเนียงบ่
แม่น
ฮะ
เออ
ลกสนแล้วแซว
อะไรของพี่น่ะ
จะกลุ่มจะงามเหรอเฮา
มันสิซองเอาบ่
ไอ้อาบน้ำบ่
ข้าวมือเดียวด้วย
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
มีการกินข้าวมือเดียวด้วย
เว้าหยอกไว้สั่นละ
เมื่อกี้ลูกชายบอกว่าผัดเปรี้ยวหวานบ่แซ่บใช่ไหม
หมดเอาหมดอันนี้เลยว่าเพิ่นบอก
แม่เขาแซวเออเดียมันแซวเล่น
เดี๋ยว
เดียมันแซวเล่น
ไอ้แซมถามว่าไอ้อาบน้ำบ่พะนะ
อาบเอา
จำบ่ได้
อาบก็ก็มูล
จำบ่ได้อาบนะ
กินให้อิ่มเลย
จำบ่ได้ได้บ่
อืม
ไอ้ไปคุยโทรศัพท์กันได้เข้ามันก็ไปหมูลง
รับไปบ่
หมูลง
น้ำก็กิน
โอ้
สรุปแซมไม่ได้อาบน้ำคนเดียวใช่ไหม
อืม
เอาแซม
เราอาบอยู่
จำ จำไม่ได้พี่เสื้อตัวเดียวไหม
อืม
อาบอยู่อาบอยู่
เอาเลย
แล้ววัดจำไม่ได้หอดอาบน้ำ
อืม
หนักเหรอ
ตัวสามสิบกว่านี่ตัวสิเป็นเรื่อย
ฝันดีดีเนาะมานอนนี่
ผมอยู่เออ
ฝันหลายเรื่องหลายราวเนาะ
ไปว่า
นะ
จำว่าไรเราฝันหลายตอนแฮง
ตัวสิเป็นเรื่อยตัวสิภาพตัดตัวจำบ่ได้
มันบ่
พี่ไม่รู้ฝันอะไรบ้าง
เรียนแต่ไอ้หัวแล้วมาเป็นวังสามสิบกว่าน่ะ
ผมเป็นย่างฮอด30บ่นี่
วาย
สะดุ้งตื่นอีกทีนึกว่ามันเย็น มันมีไฟในห้องใช่ป่ะ
อืม
เอ้าห้าโมงเย็นแล้วเหรอมาดูนาฬิกาทุ่มหนึ่ง
บ่มีแฮงเลยบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้
ทุ่มครึ่ง
บ่เออเนาะหยุดมื้อหนึ่งมันเป็น
ขาดรายได้มื้อหนึ่งเลยเนี่ย
อืม
นี่ไงรายได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยรายได้เนี่ย
หึ
เนี่ยรายได้เนี่ย
YouTube เหรอ
เออ
มีไฟมื้อเดียวอะเข้า
ไม่ยอมทำกัน
หมอดเลยเนาะ
หมอบเลยเหรอ
ไม่ยอมทำกันเลย
บ่ได้อยากเก็บเรื่องมันครับ
ก็ดูดิไลฟ์สดคนดูยัง.